สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Iron Man Mark 50 Avenger Infinity War Iron Man Mark 50
แบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ว่าจะรักใคร
Iron Man Mark 50สีลอกละขา
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มี
อ้าวยืนตรงๆครับ Mark 50
สักคนไหม
ตรงแล้วนะ
ที่ยังไม่มีใคร
ก้มหน้า
และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่ฟังแต่ฟัง
เงยหน้า
เมื่อไรมันจะเป็น
ก้มตัว ข้างหลังเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
เอนตัว
ได้ไหม อยากพบสัก
เอนได้ประมาณนี้
ใครสักคนที่มีจิต
เอนตัว ตรงนี้ไม่เปิดนะดูโอเคอยู่นะซ่อนดีตรงนี้มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ หมุนแขน ฟืบ360 องศา ข้อศอก ศอก นี่ ต่อยหน้าตัวเองได้อะ ไบเซป ติดหน่อยนะแต่ก็ พอได้อยู่ โอเคไบเซปได้ ข้อมือ
จะเป็นเธอได้ไหม
นิดหน่อยนะขยับได้นิดหน่อย
ยังไม่มีใครโปรด
กางแขน
แชร์จิตใจให้
นี่
ไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉั และมารวมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ฝันหรือว่ายามตื่น
เตะไปข้างหน้าครับ ชื่อดืด
คิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉัน
เตะไปข้างหลัง
มั่นใจ
ได้ประมาณนี้ งอเข่าครับ งอเข่างอเข่า ข้อเท้าครับ ปลายเท้า ได้นิดหน่อย อุปกรณ์เสริม ปืนครับปืน เหมือนแหกออกได้นะ นี่ไง แหกเพื่อให้ใส่อะไรเข้าไปวะ
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคน
อันนี้ออกได้ไหม
มีแค่เพียง
เอาออกได้
สำหรับคน
อ้าว
ฉัน
<laughs> ตกใจหมดเลย
ว่าจะทำ
ฮะ
ใครต้องการ
เป็นร่องเป็นรอยประมาณนี้
จะรักใคร เจ็บกลับมาทุกที
นี่ อีกปืนหนึ่ง อันนี้อีกแขนหนึ่ง นี่ปล่อยออกจากเท้าครับ ไอพ่น
เหนื่อยใจ
เอฟเฟกต์ยิงออกมาจากมือนะฮะ จะมียาว2แล้วก็สั้น2นะครับ
ดีแต่ไม่มี
อันนี้ใส่กับอุปกรณ์ดามหลัง แล้วก็ตั้ง
คนไหม
มือสวัสดี
ไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดิน
มือไขว่คว้า
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
มือเอาไว้ติดเอฟเฟกต์ครับ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ยิงแบบยาวอย่างเงี้ย
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรง
เปลี่ยนแขนครับ
ที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
แล้วก็ข้างนี้ อย่างดูอะสองปืน อันนี้มีรูด้วย ใส่ part นี้เข้าไปได้ไหม ถ้ายาวกว่านี้ได้เลยนะนี่ผมว่า อุปกรณ์จาก Mark 50 Nano Weapon Set 2 ครับ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอ
ก็ใช้ด้วยกันได้นะ
ไม่ใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Iron Man Mark 50 ครับ Iron Man Mark 50 Nano Weapon Set 2 Iron Man Mark 50 Nano Weapon Set 1 Son Goku Android 17 Android 18 Joker Suicide Squad Piccolo Spider-Man Black and Gold Mary Krillin Freezer First Form C-3PO R2-D2 Bulma Broly Red The Rock Cooler Cooler Imperial Diamond Ginyu Ginyu Ron Weasley โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 